ย้อนกลับไปในคุกยุคนั้นยังมียุคที่ยังสามารถใช้โทรศัพท์ได้แล้วก็มียุคที่กวาดล้าง
ใช่ใช่
เล่าถึงยุคที่กวาดล้างให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ไอยุคเอายุคใช้ได้ยุคใช้ได้นี่เสรีเท็กซัสผมเล่น Facebook เป็นในคุก ใช่
Facebook ครั้งแรกเริ่มต้นที่คุก
ในเรือนจำหัดเล่น Facebook คือคล่องเริ่มเล่นคล่องอยู่ในคุกใช้โซเชียลในคุกเพราะโทษผมติดคุกบ่อยโทษตลอดทยอยติด ผมก็ใช้อะไรพวกนี้เป็นในคุกใช้ในคุกแต่เข้าสู่ยุคที่กวาดล้างเป็นยุคของรัฐบาลคสช.ที่รื้อระบบเรือนจำทั้งหมดเลยจนทุกวันนี้ยุคนี้เรือนจำเขาเรียกเรือนจำสีขาว ยุคที่เขากวาดล้างโทรศัพท์และยาเสพติดในเรือนจำนั้นมาตรการที่ผมเคยฟังเจ้าหน้าที่เป็นผบ.แดนคนหนึ่งเขาบอกว่ามาตรการนี้ตายฟรี ตายฟรี
หมายความว่า
ถ้าอยากจะลองก็ลองดูอยากจะมีเครื่องใช้อยากจะมียาเสพติดในนี้ลองดูตายฟรีมาตรการของเขาเขาบอกผมมาอย่างนี้ตอนนั้นน่ะก็ยังมีคนลองของพอเริ่มโดนหนักๆหนักๆก็เริ่มกลัวกันแล้วเพราะนอกจากจะเจ็บฟรีตายฟรีแล้วยังจะโดนต่อคดีด้วย ต่อไม่เกิน5ปีสมมุติว่ายุคนี้ใครมีโทรศัพท์ถูกจับได้จะต่อคดี5ปี แล้วจะโดนหนักมากจะโดนแบบว่าจะไป supermax จะโดนเข้าอยู่ไปอยู่ในกฎระเบียบแบบหนักๆยุคที่เขากวาดล้างเนี่ยเจ้าหน้าที่ตีหนักมากผมยอมรับแบบตียับเลยคือตีในลักษณะที่แบบว่าสมมติผมนั่งกันอยู่2คนเจ้าหน้าที่เห็นนั่งคุยอะไรกันนานๆเขาเห็นเนี่ยเขาเดินมาเลยนะมึง2คนมานี่มึงคุย
แค่คุยกัน
ใช่ใช่มึงมานี่มึงคุยอะไรกัน สักพักเขาจะถามแล้วมึงมีเครื่องไหมไม่มีไม่รู้ไม่เห็นเป็นไปไม่ได้เพราะคุกนี้มันมีคือมึงต้องมีมึงต้องรู้ต้องเห็นแล้วมึงต้องเอาไม่ได้เพราะกูถูกใจมึงเนี่ยกูอยากได้จากมึงเนี่ยอย่างนี้ก็มียุคพวกผมโดนกันมาหมดแล้วแบบเนี้ยบางคนมันไม่มีจริงๆนึกออกไหมเขาก็ตีจนมีใช้วิธีตีเนี่ยตีจนกว่ามึงจะต้องมีไม่มีทำไงต้องไปหาซื้อ <laughs> เพื่อนช่วยด้วยใครมีขอกูขอซื้อเพื่อที่จะไปมอบเขาจะได้จบๆไม่งั้นเขาก็ตีอยู่งั้น